สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้มาดูเมนูนะคะ เมนูกับข้าวเย็นปู่ผ่องย่าภาวันนี้นะคะ โอ้ มีกระตา มีขวด แล้วก็หมวก โอ้ ผักขี้เหล็ก พ่อแม่พี่น้อง ผักขี้เหล็ก เดี๋ยวเอาไว้แกงใส่หนังเค็ม หนังเค็ม หนังเค็ม อันนี้ก็ห่อข้าวหมากย่าภา โอ้ นึ่งบวบ นึ่งบวบ นึ่งบวบจิ้มน้ำพริกนะคะ วันนี้นะคะ นึ่งหมากบวบจ้ำแจ่วมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้อง กำลังฮ้อนได้ที่ ปิดไว้ซะก่อน ยังบ่สุก นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว นี่นะคะ เมนูเย็นนี้นะคะ ปิ้งเนื้อ ปิ้งเนื้อแล้วก็มาก้อยนะคะ ก้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก้อย ปิ้งแล้วก็ก้อยนะคะ น้ำตก เขาเรียกน้ำตก ก้อยน้ำตก อันนี้ก็นึ่งบวบ แล้วก็ดอกแค แล้วก็ผักขมนะคะ ผักขมเก็บมาจากนานะคะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวเย็นข้าวแลงกับปู่ผ่องย่าภานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว
มาเด้อ อาชีพกินข้าว ก้อยเนื้อ
ก้อยน้ำตก มาค่ะทุกคน มากินข้าวกับปู่ผ่องย่าภานะคะ ข้าวแลง ข้าวแลง ก้อยน้ำตกมื้อนี้ นึ่งหมากบวบฮ้อนๆ เดี๋ยวข้อยไปต้มมันน้ำ ต้มขี้เหล็กก่อน มดดำ
หามึงดูมะเขืออยู่ในอันตะกร้ารถพุ่นน่ะ
เออ เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งให้ มะเขือคืนน้อยบ่ ผักอันนี้เด้ พอไปกินกับบ่ ผักขานี่นะ
บ่
เออ โอ้ อันนี้เห็นแล้ว มะเขือน้อยอยู่ในตะกร้ารถพี่ กำลังตั้งหม้อเดี๋ยวสิล้นเนื้อให้ อ่ะ เมื่อคืน เดี๋ยวไปต้มขี้เหล็กซะก่อน
ทอดท้ายมันด้วยบ่เมื่อมื้ออื่นจังเฮ็ดจน สร้างเขามาเบิ่งมันเป็นหยัง เสียอีกดอก รอบนี้ไปบ่ได้เพิ่นคืนหรอก กินไฟมันละ ผักในตู้เย็น ไปเก็บมัน มันทอด
แซ่บขนาดบ่แม่ ว่าแม่นข้าวติดปาก
แซ่บว่าเนาะ
แซ่บ แซ่บหลายวะ กินนั่นก้อยน้ำตกกับมะเขือคืนพ่อแม่พี่น้อง ยำโกเกะโกเกะเลย เป็นจั่งใด หวานบ่ นึ่งหมากบวบ
แซ่บเด้อ
แซ่บเนาะ อันนึ่งเนี่ย นึ่งเป็นหน่วยนะแม่ น้ำมันจะบ่ออก เพิ่นว่า มันแฮ่งแซ่บ นึ่งเป็นหน่วยเลยนะ เวลาเฮากินเฮาก็เอาบ่วงซัดกินเอา มันหอม ว่าน้ำหมากบวบมันออก มันผ่าๆ แบบนี้ น้ำมันออก มันบ่แซ่บ มันแซ่บอยู่นำน้ำมันทางในหมากบวบ หอม แล้วป้าก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ